อ่ะอันนี้เกี่ยวกับกัญชา ก็กลายเป็นประเด็นซึ่งมันโยงใยไปในภาพใหญ่ ก็คือประเด็นของคุณศุภชัย กับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
รวมถึงพรรคภูมิใจไทยและก็รวมถึงคุณอนุทินชาญวีรกูล ผมจะบอกกับท่านผู้ชมว่าเมื่อวานนี้ หลังจากตั้งข้อสังเกตไปนะครับว่าคุณชูวิทย์ปฏิบัติการตรงวังหลังอะ
ค่ะ
ที่ไปตลาด
ไปตลาด
หลังจากไปบริจาคเงินให้ศิริราชแล้วก็ไปประกาศ ประกาศก็คือว่า ถ้าพรรคภูมิใจไทยไปหาเสียง คุณชูวิทย์บอกว่าผมก็จะไปทำลายเสียงใช่ไหม หนึ่งในประเด็นก็คือกัญชา แล้วก็เป็นภาพอย่างที่ปรากฏนี่แหละท่านผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่าคุณศุภชัยนี่แหละเปิดแถลงข่าวที่พรรคภูมิใจไทย เราก็จะตั้งข้อสังเกตว่าถ้าอย่างนี้ภูมิใจไทยเนี่ยปวดศีรษะจริงๆนะ ว่าจะทำยังไง เพราะนี่ก็ใกล้กับการเลือกตั้งเต็มที คุณศุภชัยบัญชีรายชื่อนายทะเบียนพรรคภูมิใจแถลงถึงประเด็นนี้โดยระบุนะครับว่า เป็นการปลุกปั่นสร้างความเกลียดชังต่อพรรคภูมิใจไทยซึ่งมีผลต่อคะแนนนิยม พรรคได้ยืนยันมาตลอด การปฏิบัติหน้าที่ของรัฐมนตรีมีกระบวนการทางนิติบัญญัติตรวจสอบตามขั้นตอนต่างๆซึ่งไม่ได้แต่เฉพาะกัญชาเพราะคุณชูวิทย์เนี่ยกล่าวหาไปถึงขั้นรถไฟฟ้าสายสีส้ม
อืม
ประเด็นที่ไปยื่นกับปปชกรณีคุณศักดิ์สยามชิดชอบใช่ไหม
ค่ะ
คุณศุภชัยบอก การร้องเรียนกล่าวหาคุณศักดิ์สยาม อันนี้ก็เช่นเดียวกัน กรณีที่เกิดขึ้นเป็นความพยายามเกินกว่าการตรวจสอบทั่วไปสร้างระบบศาลเตี้ยขึ้นมา
ปลุกปั่นสังคมให้เกิดความเข้าใจผิดไม่สนใจข้อเท็จจริงความผิดถูกซึ่งมันอยู่ในกระบวนการตรวจสอบ
อืม
แล้วการกล่าวร้ายพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคุณศุภชัยบอกก็มีวาระซ่อนเร้น ยืนยันเราปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทไม่มีการโกงบ้านโกงเมืองอย่างที่คุณชูวิทย์พยายามจะกล่าวหา
เรื่องถูกผิดมันต้องดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมายไม่ใช่ศาลเตี้ย คุณศุภชัยระบุนะครับว่ากรณีคุณชูวิทย์ที่ประกาศชัดเจนว่ารับงานเพื่อมุ่งร้ายทำลายพรรคภูมิใจไทยอันนี้คุณศุภชัยบอก กรณีนี้เป็นการใช้สิทธิไม่สุจริตในฐานะประชาชนที่จะติชมด้วยความเป็นธรรม
แต่มีเจตนาซ่อนเร้นใช้เสรีภาพไม่ชอบด้วยกฎหมาย
และ
อาฆาตมาตร้ายแสดงออกตามพื้นที่ต่างๆ
ส่วนที่รับงานมาจากใครเนี่ย
ข่าวมันออกมาชัดอยู่แล้วว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่เสียประโยชน์ในสิ่งที่พรรคออกมาปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน
ดังนั้น
คุณศุภชัยบอกจะดำเนินการกับบุคคลใดก็ตามที่กล่าวร้ายบิดเบือนในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง
อืม
แล้วก็ยืนยันเราเชื่อมั่นหลักนิติรัฐนิติธรรมไม่ยอมให้ใครทำตัวเป็นเหมือนศาลเตี้ย
ขณะที่ก็ย้ำว่า ถ้าวันนี้ คุณชูวิทย์หรือใครก็ตาม นี่ไม่แต่คุณชูวิทย์นะ นำเรื่องที่คุณชูวิทย์แถลงไปใช้ประโยชน์ในทางการเมืองมุ่งร้ายบิดเบือน ภูมิใจไทยจะดำเนินการไม่ปล่อยเอาไว้ จะดำเนินการทุกคดี กับใครก็ตามทุกคน ที่ใส่ร้ายพรรคทำให้เสื่อมเสีย คุณศุภชัยบอก เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีและคะแนนนิยมของพรรคภูมิใจไทย จะดำเนินการทางกระบวนการยุติธรรมทุกเรื่องทุกฝ่ายทุกคน ที่เข้ามายุ่งเกี่ยวเพราะเป็นการทำผิดกฎหมาย เมื่อวาน ไปยื่นร้องกรรมการการเลือกตั้งอาศัยอำนาจตามพระราชประกอบพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าในการเลือกตั้งมาตรา ยี่สิบสอง กกต.ต้องมีภาระหน้าที่ในการกำกับดูแลให้เลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมเที่ยงธรรมให้เกิดความเรียบร้อย รวมถึงพรบว่าด้วยการเลือกตั้งมาตรา เจ็ดสิบสาม ห้ามมิให้ผู้ใดใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น มีผลทำให้ประชาชนเข้าใจหลงผิดในคะแนนนิยม คุณศุภชัยบอกทั้งหมดเป็นโทษทางอาญา ใครก็ตามได้รับผลกระทบจากการกระทำของนายชูวิทย์ จะมีการดำเนินคดีเช่นพรรคภูมิใจไทยหนึ่ง
ค่ะ
หัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค หน่วยงานราชการ กระทรวงคมนาคมการรถไฟการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ที่คุณชูวิทย์ไปดำเนินการหมิ่นประมาทใส่ร้าย แต่ละหน่วยงานจะดำเนินการรวมถึง มีคนถามว่าพรรคภูมิใจไทยปล่อยให้ดำเนินการไปเรื่อยๆคุณศุภชัยบอก จะเริ่มดำเนินคดีฟ้องจะเริ่มดำเนินคดีฟ้องอาญา
คุณชูวิทย์โดยให้ผู้สมัครสสทั้ง สี่ร้อย เขตที่ได้รับความเสียหายจากคุณชูวิทย์ค่ะให้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณชูวิทย์
สี่ร้อยเขตก็แปลว่าทั้งประเทศ
ใช่แล้วก็จะไปร้องกกต.แต่ละจังหวัดแต่ละเขตด้วยนะคะซึ่งคุณศุภชัยบอกคุณชูวิทย์คงไม่กลัวติดคุกหรอกเพราะว่าเคยติดคุกมาแล้วอาจจะเสพติดเรื่องการติดคุกมีคดีมากๆท่านอาจจะชอบก็ได้
แต่พรรคจำเป็นต้องทำเพื่อปกป้องสิทธิชื่อเสียงเกียรติคุณ แล้วก็ไปอ้างอิงสุภาษิตคำหนึ่งว่าบุคคลต้องไปศาลด้วยมือสะอาด อาจจะหมายถึง คนไปร้องต้องเป็นบุคคลสะอาด การที่นายชูวิทย์ไม่ได้ใช้สิทธิ์โดยสุจริตแต่ทำด้วยการอาฆาตมาตร้ายเป็นการไปร้องด้วยมือที่ไม่สะอาด แล้วก็ยกไปถึงกิจการคุณชูวิทย์ในอดีต
กิจการอาบอบนวดบาเบียเนี่ยค่ะหรือบาเบียแล้วติดคุกก็นั่นอาจจะหมายถึงความสกปรก
แล้วก็ว่ากันต่อนี่เรียกว่าเป็นการตอบโต้แล้วก็ใส่กลับไปนะ นอกจากนั้น เตือนสื่อด้วยน้องไบรท์
สื่อบางสื่อนำถ้อยคำของคุณชูวิทย์ไปทำอินโฟกราฟิก
จะโดนคดีด้วยเหมือนกันเหรอ
ขอฝากว่าท่านกำลังร่วมกระทำความผิดกับคุณชูวิทย์ขอเตือนยังกลับตัวกลับใจได้ทันขอให้หยุดการกระทำไม่เช่นนั้นจะโดนแบบเดียวกับนายชูวิทย์
พรรคการเมืองบางพรรคที่ฉวยโอกาสเอาสิ่งที่ชูวิทย์พูดเอาไปขยายผลเป็นตัวพรรคประชาชาติปราศัยกล่าวหาเรื่องโกงสามหมื่นล้าน
โดยอ้างคำพูดของคุณชูวิทย์นะคะ
ก็จะถูกดำเนินการเช่นเดียวกัน ท่านผู้ชม คุณศุภชัยระบุนะครับฟังเสียงดูดูเดือดจริงๆ
สิ่งที่เป็นคดีต่อไปก็คือวันนี้ผู้สมัครในภูมิใจไทยทั้งหมดเนี่ยนะครับสี่ร้อยเขตก็จะมีการดำเนินคดีของกับคุณชูวิทย์ในแต่ละเขตเลือกตั้ง สี่ร้อยเขตและมีการฟ้องคดีอาญาต่อคุณชูวิทย์ผมเชื่อว่าคุณชูวิทย์ไม่ไม่ไม่กลัวที่จะติดคุกท่านอาจจะเสพติดเรื่องของการติดคุกเพราะฉะนั้นการที่มีคดีมากๆก็ท่านอาจจะชอบก็ได้ มีสุภาษิตกฎหมายอยู่คำหนึ่งบุคคลจะต้องไปศาลด้วยมือที่สะอาดเรื่องประวัติในอดีตของคุณชูวิทย์ในอาชีพที่คุณทำอาจจะถูกกฎหมายแต่สังคมเห็นว่าเป็นเรื่องผิดศีลธรรมเปิดกิจการอาบอบนวดบางคนก็อาจจะมองว่านั่นคือความสกปรกหรือการที่ไปรื้อบาร์เบียร์แล้ว ต้องติดคุกนั่นคือความสกปรกแต่ผมไม่ได้พูดในความหมายตรงนี้ว่าคุณชูวิทย์สกปรกแต่อยากเรียกร้องว่าถ้าคุณชูวิทย์จะไปดำเนินการในการร้องกล่าวหาพรรคหรือบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพรรคเนี่ยคุณชูวิทย์ต้องมีความสะอาดคือต้องเป็นมือสะอาดต้องไปด้วยเจตนาของตัวเองแต่ไม่ใช่ด้วยเหตุผลเพราะคุณรับงานมาเราได้พบว่า สื่อบางสื่อนำถ้อยคำของคุณชูวิทย์มาทำอินโฟกราฟิกผมอยากจะฝากไปถึงสื่อมวลชนที่ มีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ในกรณีทำอย่างนี้เนี่ยนะครับท่านกำลังร่วมกระทำความผิด กับคุณชูวิทย์นะครับจึงขอเตือนว่าวันนี้ท่านยัง ยังกลับกลับตัวกลับใจได้ทันหยุดทำเสียเถอะครับไม่งั้นท่านก็มีสิทธิ์ที่จะถูกดำเนินคดีได้เหมือนกับคุณชูวิทย์ถ้าชูวิทย์แน่จริง วันนี้สิ่งที่คุณชูวิทย์ได้มีการพยายามเฉยเฉยเมื่อถูกต้อนเข้าจนมุม ก็เลื้อยไปเรื่อยออกมาต่อต้านเรื่องของกัญชาเรื่องอย่างโน้นเรื่องอย่างนี้วันนี้อยากจะเป็นชูวิกแทนจอห์นวิกจอห์นวิกเป็นพระเอกนะครับบุคลิกรูปหล่อสะอาดถ้าอยากจะเป็น จอห์นวิก โดยเป็นชูวิกเนี่ย ก็จงปรับวิธีการเถอะครับสิ่งที่คุณกำลังทำนี่มันเป็นเรื่องชูวีดนั่นแหละเตรียม รับหมายศาลนะครับ
ทุกคดีเราเก็บหมดต่างกรรมต่างวาระ หนึ่งคดีมีโทษจำคุกซ้อนๆกันอยู่หลายโทษคุณศุภชัยบอก ชูวิก แต่จริงๆมันก็ชูวีดชูวีดนี่ก็มาจากกัญชาใช่ไหม
ค่ะ
ก็เป็นร้านอะ
อืม
ที่อยู่ที่โรงแรมเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ท่านผู้ชม ขณะที่หลังจากครูชูวิทย์รู้เรื่องกรณี สี่ร้อย เขต ของภูมิใจไทยนั่นก็หมายถึงทั่วประเทศจะฟ้องอาญารวมถึงร้องกกตเขตด้วยเนี่ยท่านผู้ชม คุณชูวิทย์บอกฟ้องมาก็ฟ้องกลับ ทำไมคุณอนุทิน ถึงกลัวคนคนเดียวเหรอ ก็ยืนยันนะว่าวันนี้ สิบเจ็ด มีนาคมจะไปยื่นยุบพรรคภูมิใจไทย ประเด็นที่กล่าวหาคุณศักดิ์สยามชิดชอบ เป็นผู้ถือหุ้นหรือมีนอมินีในบริษัทก่อสร้างและมารับโครงการจากกระทรวง แล้วก็มีการบริจาคเงินให้ภูมิใจไทยอันนี้คุณชูวิทย์บอกหลักฐานจะเอาไปยื่น แล้วก็ทำทีสไตล์แบบชูวิทย์เนี่ยท่านผู้ชม
อืม
เหมือนรับโทรศัพท์อะ
ฮัลโหล
ไทย พรรคภูมิใจไทยอย่ากลัวนะ นี่ขี้กลัวขนาดนั้นเลยเหรอชูวิทย์คนเดียว ก็คุณทั้งพรรคอ่ะ เอ้ย มัน ไม่ไม่ใช่ลูกผู้ชายนี่หว่า มึงจะเอาสี่ร้อยคนมาลุมคนคนเดียวอ่ะ เอ้ย น้อยๆหน่อยเถอะอย่ากลัวถ้าผมรับงานจากพรรคไหนอ่ะคุณบอกผมมาสิคุณเก่งๆกล้าๆพูดหน่อยสิคุณก็ไม่กล้าอ้าวอึ้งๆก็รับงานอย่างนั้นอย่างนี้มือสกปรกเอ้ยจะไปพูดถึงข้อกฎหมาย คุณก็มือได้ไม่สะอาดหรอกครับ จำมาไว้นะ ไอ้บังเอ่ยไอ้หนูเอ่ยไอ้โอเอ่ย เบื้องหลังพวกมึงอ่ะเป็นยังไงอ่ะ กูรู้ดี มึงถล่มมากูก็ถล่มกลับเพราะอะไร เพราะผมเป็นประชาชนที่มีสิทธิของพลเมือง และผมต้องการทำการเมืองให้เป็นการเมืองจริงๆการเมืองที่ไม่มีการซื้อตัวสสการเมืองที่ไม่ได้ใช้เงินการเมืองที่ไม่ใช้ทุน เป็นพรรคการเมืองเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติเพื่อสถาบันนี่คือสิ่งที่ผมต้องการครับ
อันนี้โทรหาใครครับ
โทรหาพรรคภูมิใจไทยไง เพื่อให้พรรคภูมิใจไทยมันไปรายงานให้กรรมการบริหารพรรคว่ามึงจะอยู่ได้อีกไม่นาน
คุณชูวิทย์เนี่ยให้สัมภาษณ์บอกฝากถึงคุณอนุทินว่าอย่ากลัวกลัวผมทำไมประชาชนคนเดียวทำตามสิทธิพลเมือง ที่ผ่านมา
กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
พูดถึงนโยบายและการทำงานภูมิใจไทยที่มีผลเสีย ไม่เคยขุดคุยเรื่องส่วนตัวของใครมาแฉ
ไม่เหมือนกับอีกฝ่าย
พรรคภูมิใจไทย จะให้ว่าที่สสสี่ร้อยเขตมาฟ้องไม่กลัว
ผมจะฟ้องกลับด้วยซ้ำทั้งหมดนั่นแหละ เพราะผมมีเงิน
อืม
และที่มากล่าวหาว่าผมรับงานจากใคร ถ้ารู้พูดออกมาเลยว่าใคร ผมรับงานจากประชาชนเท่านั้น
คุณชูวิทย์ถูกถามประเด็นคุณไปซื้อของในตลาดแล้วก็บอกให้อย่าเลือกภูมิใจไทย มันเหมือนเป็นการให้เงินให้ประชาชนไม่เลือกภูมิใจไทยไหมอ่ะ
คุณชูวิทย์บอกมันผิดอะไรตรงไหน ผมไปซื้อของเฉยๆ ผมไม่เคยเอาเงินให้ใคร
คุณก็มือได้ไม่
เหมือน หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบ
จำมาไว้ คุณกลัวประชาชนแค่คนเดียวเนี่ยนะ คุณเป็นพรรคการเมืองทั้งพรรคคุณลุมฟ้องผมสี่ร้อยเขตผมก็สู้
ร้อยเขตมาฟ้องคุณชูวิทย์ สมมติถ้าหากมันเป็นแบบต่างกรรมต่างวาระคุณชูวิทย์จะมีการฟ้องกลับไหมครับ
ผมฟ้องกับทุกคดีทำไมอ่ะผมมีเงินคุณคิดเหรอว่าขู่แค่นี้ผมจะกลัวไหนคุณออกอาการแล้วเหรอ ไหนว่าคุณเป็นพรรคนำการกฎหมายคุณว่าผมรับงานผมรับงานประชาชน แล้วมันเป็นหนักหัวกระบาลใครใครอยู่เบื้องหลังผมอ่ะเอ๊ะใครอยู่ข้างหลังกูวะ ผมไม่เห็นมีเลยคุณต่างหากที่ขุดเอาเรื่องส่วนตัวซึ่งเขารู้กันทั้งโลกแล้วผมทำอาบอบนวดผมติดคุกคดีบาเบียคุณก็พูดของคุณไปแต่ผมไม่เคยพูดเรื่องส่วนตัวส่วนตัวผมถ้าคุณมีหลักฐานว่าผมรับงานใครคุณก็เอามาสิเขากระโดงนี่ตกลงว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวผมเหรอ กัญชาเป็นเรื่องส่วนตัวผมเหรอ การซุกหุ้นของคุณตั้งนอมินีของคุณเป็นเรื่องส่วนตัวผมเหรอการที่คุณประมูลแล้วคุณก็พยายามที่จะเอาเงินนะแล้วเงินของคุณเนี่ยก็ไปแบกพรรคภูมิใจไทยเป็นเรื่องส่วนตัวผมเลยผมจะไปยื่นยุบพรรค ภูมิใจไทยอ่ะกลัวผมเหรออย่ากลัว ถ้าตัวเองเป็นทองแท้นี่ก็อย่ากลัวสิครับผมว่าคุณพวกคุณเป็นทองเก๊มากกว่าคือหลักฐานผมเนี่ยผมก็ยื่นไป มันอยู่ที่กกต.ก็จะต้องดำเนินการเที่ยวนี้ไอ้หนูก็จะ
นั่นท่านผู้ชมฮะ ขณะที่คุณอนุทินเมื่อวานนี้รอบแรกก็บอกว่าไปเลยมันเป็นสิทธิของประชาชน ไอ้ว่าไปเลยที่ผมเติม คุณอนุทินบอกมันก็เป็นสิทธิประชาชนนะจะไปร้องไปอะไรยังไงแต่ต้องระวังเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าไปร้องแล้วไม่จริง
อืม
ก็มีข้อหาร้องเท็จ
ค่ะ
ก็รอรับกรรมไปด้วยก็แล้วกัน
ค่ะ
และตกค่ำคุณอนุทินก็ถูกถามอีกในเรื่องไร กรณีที่คุณชูวิทย์วันนี้จะไปยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยหัวเราะแล้วก็ตั้งคำถาม พรรคทำอะไรผิดใครอยากทำอะไรก็ทำไปเราไปก้าวล่วงไม่ได้หรอก เราไม่ทำอะไรผิดกฎหมายไม่มีอะไรต้องกังวล กระแสกทมเป็นยังไงคุณอนุทินหันซ้ายหันขวาไม่ได้กลัวอะไรถามบรรดาผู้สมัครเพราะไปเดินหาเสียงอยู่น้องไบรท์
ค่ะ
กลัวไหมไม่มีใครบอกว่ากลัวนี่ใช่ไหม แล้วก็บอก ไอ้ที่คุณชูวิทย์ไปเดินตลาดบางหลังรณรงค์ทำลายเสียงภูมิใจไทยผมไม่ได้ดูไม่สนใจ พรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคการเมืองไม่ใช่สถานอาบอบนวด
เป็นที่ที่ทำประโยชน์ให้พี่น้องประชาชน เป็นที่ที่ไม่เคยข่มเหง ไม่ใช่พื้นที่ค้ามนุษย์ เราทำงานของเราทำเพื่อบ้านเมืองแล้วจะไปกลัวอะไร
กังวลไหมว่าจะเกิดกระแสขึ้นมาตีกลับทำให้ภูมิใจไทยเสียหายเนี่ย
อันนี้คุณอนุทินส่ายหน้านะคะ แล้วก็บอกถามเรื่องอื่นดีกว่า เสียเวลาจะตอบเรื่องพวกนี้
คุณชูวิทย์ระบุว่าที่พรรคให้ไปให้ว่าที่ผู้สมัครภูมิใจไทยไปฟ้องทั้งสี่ร้อยเขตเพราะกลัวคุณชูวิทย์คนเดียวเนี่ย
คุณอนุทินบอกจะไปกลัวคนแล้วก็หัวเราะค่ะ
ไหนพี่ก็ไม่ได้ฟังนะไหนลองฟังสิ
พรุ่งนี้เขาไปไหนนะ
ไปจะไปยื่นกกตยุบพรรคภูมิใจไทยควรยุบไหมคะ
พรรคทำอะไรผิดอ่ะ เขาก็ทำไปเถอะใครอยากจะทำอะไรก็ทำสิทธิของประชาชนเราก้าวล่วงไม่ได้
ในส่วนของกระแสของกทมเนี่ยกังวลว่าจะกระทบไหมคะเพราะว่าคุณชูวิทย์ออกไป
กังวลไหมล่ะ
ไม่เลยค่ะ
วันพาดา
เห็นคุณชูวิทย์ออกไป
กังวลไหมหนู หลักสี่ กังวลไหม อ่า มีใครกังวลนะ
ได้ดูคลิปที่คุณชูวิทย์ออกไปพูดกับชาวบ้านว่าไม่ให้เลือกภูมิใจไทยไหมครับ
ไม่ได้ดูไม่สนใจเออ
จะมีการปรับกลยุทธ์ยังไงเพื่อจะสู้กับชูวิทย์ไหมคะเพราะว่า
ไม่ต้องปรับ พรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคการเมืองนะครับไม่ใช่เป็น สถานอาบอบนวดหรือว่าอะไร เป็นที่ที่ไม่เคยข่มเหงใครเป็นที่ที่ไม่ใช่เป็นที่ที่ค้ามนุษย์ทำงานเพื่อบ้านเมืองแล้วจะไปกลัวอะไร
กังวลไหมคะอย่างกรณีที่พรรคเตรียมที่จะให้ผู้สมัครสสสี่ร้อยเขตไปฟ้องคุณชูวิทย์กลัวจะเป็นกระแสโต้กลับไหมคะ
ถามเรื่องอื่นดีกว่า เสียเวลาที่ไปตอบเรื่องพวกนี้พรรคภูมิใจไทยก็อยู่มากี่สมัยแล้วล่ะอยู่มากี่ปีแล้วถ้าทำสิ่งที่ดี ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองมาตลอดคนไทยได้ได้ล้างไตฟรีทุกคน คนเป็นมะเร็งได้เครื่องฉายแสงฟรีทุกคนอสมล้านกว่าคนได้ค่าตอบแทนเพิ่มมากขึ้น ประเทศไทยมีระบบคมนาคมขนส่งโลจิสติกเต็มรูปแบบก็ในสมัยพรรคภูมิใจไทยนี่แหละ นะครับถ้าทำสิ่งเหล่านี้นี่แล้วจะถูกยุบพรรค ก็ดีจะได้ไม่ต้องเหนื่อยอีก ก็แค่นั้นเอง
ชูวิทย์เขาก็ออกมาบอกว่าที่เราให้ สี่ร้อย เขตไปฟ้องเขาเนี่ยเพราะว่าเรากลัวเขา
เราจะไปกลัวคน <laughs> แปลเดี๋ยวเดี๋ยวโดนผู้สื่อข่าวหลอกถามอีก
ไม่เขาหมายถึงว่าแบบก็เลยปลุกให้แบบไปฟ้องเยอะๆทำให้เขากลัว
กลัวจังเลยเออ กลัวจังเลยอ่ะเออ
กลัวจังเลยอ่ะท่านผู้ชม คนชูวิทย์เมื่อคืนที่ผ่านมาโพสต์อีกน้องไบรท์
ค่ะ
เป็นภาพการแถลงข่าว ในนาม จากประชาชน นี่ในรูปแบบแบบนี้ตั้งแต่ว่ากำลังจะมีการเลือกตั้งพรรคการเมืองมีการกว้านตัวซื้อเงินซื้ออะไรต่างซื้อตัวกันต่างๆแล้วก็ไล่ไปถึงเรื่องกัญชา
ปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติด ด้วยความไม่ระมัดระวังและเร่งรีบ เพื่อนำผลงาน
ปฏิบัติการ
ใช้ในการหาเสียงความเป็นจริง ยกตัวอย่างกรณีกัญชาเสรีนับว่าเป็นเรื่องร้ายแรงที่พรรคการเมืองอย่างพรรคภูมิใจไทยปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติดด้วยความไม่ระมัดระวังและเร่งรีบเพื่อนำผลงานไปใช้ในการหาเสียงความเป็นจริงกัญชาไม่ใช่ยาวิเศษที่จะรักษาโรคได้ทุกโรคแต่กลับมีโทษมหันต์โดยไม่มีการควบคุมเป็นไปเพียงด้วยกฎกระทรวงผลลัพธ์ของกัญชาสะท้อน
ด้านท่านผู้ชมให้ดูบางช่วงบางตอน